ครับเช้าวันอังคารที่ 30 กรกฎาคมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ มาเก๊านะครับ ก็กำลังจะไปที่ วิหารเซนต์ปอล ระหว่างที่เดินทางจากโรงแรมมาเนี่ยก็จะเดินมาทางนู้นเรื่อยๆนะครับจนมาถึง ระหว่างทางเนี่ยก็เห็นร้านโจ๊กนะครับ นี่โจ๊ก แบบมาเก๊า ทำคล้ายๆเมืองไทยเลยฮะ คล้ายๆเมืองไทยบ้านเราเดี๋ยว ที่ร้านโจ๊กก็จะมีติ่มซำด้วย Can I have one?
呢個要多少個啊？唔要幾多個啊？
โอเค one set. ก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับเพราะ เขาพูดภาษาจีนไม่เป็นเลย โอ้มาแล้วฮะโจ๊กนี่ นี่เขาใส่มาให้ Thank you. เดี๋ยวจะลองทานดูครับว่า รสชาติเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะลองทานดูฮะ สวัสดีครับในที่สุดผมก็มาถึงที่มหาวิหารเซนต์ปอลนะครับซึ่ง สถานที่แห่งนี้เหมือนกับเป็น สัญลักษณ์ของ เกาะมาเก๊านะครับจริงๆแล้วเป็นโบสถ์เก่า เดี๋ยวผมก็จะเดินขึ้นไปดู นี่ก็มีสัญลักษณ์ เห็นในหนังสือ 3A นำเที่ยว3มิติเขาก็บอกว่าเป็นสัญลักษณ์ที่โปรตุเกสมอบ คืนเกาะมาเก๊าให้กับจีนครับ
嗰個你關鍵後街呢度近啲咯，一行新馬路。
係咯，好多間有紅街市嗰度都有。
哎呀，紅街市對面啊，賣魚對面啊。
หลังจากเดินเข้ามาข้างบนแล้วนะครับเมื่อเข้ามาถึงแล้วก็ เดินเข้าไปดูกันหน่อยครับว่าข้างในมีอะไรบ้างแต่จริงๆเขาบอกว่าโบสถ์นี้เป็นโบสถ์ที่ เคยถูกไฟไหม้นะครับ โอ้โหเหล็ก หนาใหญ่แน่นทีเดียว โอ้โห เราไปดูข้างในกัน นี่ก็ตั้งอยู่บริเวณ ข้างในนี้ก็จะมี ก็โล่งๆครับ เคยถูกไฟไหม้นะครับที่นี่ นี่เป็นวิวทิวทัศน์ บนป้อมนะครับมองลงมา โบสถ์เซนต์พอลก็อยู่ข้างล่างครับ สวัสดีครับหลังจากที่ผมเดินขึ้นไป เยี่ยมป้อมFortress ข้างบนนะครับซึ่งอยู่ห่างจาก วิหารเซนต์ปอลขึ้นไปอย่างเงี้ย ขึ้นเซนต์ปอลนะครับ ขึ้นไปตรงนี้ครับป้อม ที่เอาไว้ ป้องกันเกาะมาเก๊านะครับสร้างตั้งแต่สมัย ปี1610ประมาณนะครับผมเดินลงมาตกใจเลยครับเมื่อก่อนผมไปเนี่ยยังไม่มีผู้คนเลยนะครับ พอกลับมาอีกที ดูสิครับโห คนเยอะจริงๆเลย โชคดีนะครับที่ผมเดินออก มาเที่ยวก่อนตอนเช้า โอ้โหโชคดีมากๆมาตอนนี้คงไม่ได้ถ่ายรูปเหมือนเมื่อเช้าฮะ คงจะไม่ได้ถ่ายรูปเหมือนเมื่อเช้าแน่นอนนะครับเพราะว่าผู้คนเยอะมาก เดี๋ยวว่าจะกลับไป นอนพักที่โรงเรียนสักแป๊บหนึ่งครับเวลาที่มาเก๊าเนี่ยจะเร็วกว่าที่เมืองไทยประมาณชั่วโมงครับผมก็นอน ตื่นมาก็ประมาณตี 4ของเมืองไทยนะครับก็ ยังผิดเวลาเดี๋ยวกลับไปนอนสักพักแล้วตอนบ่ายค่อย ไปเที่ยวใหม่ เพราะจะไปเที่ยววัดเขาชื่อวัดอาม่าเทมเพิลนะครับ ครับก็ เดี๋ยวจะต้องเดินกลับไป อยู่ห่างจากโรงแรมเดินแค่15เองนาทีเองนะครับ ก็ พาดูบริเวณรอบๆนิดนึง ขอบคุณมากครับ